สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนาทุ่งมัง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตครับ จะบอกว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับกะแม่น เพราะว่าเส้นทางเข้ามานี่เป็นทางแดงทางลูกรังครับ เข้ามาจากปากทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรแล้วครับ มาตาม จี พี เอส ครับ หมู่บ้านนี่ครับนี่ อยู่ไอ้ติดภูเขาครับ เป็นภูพานน้อย เทือกเขาภูพาน มากับทีมงานครับ สวัสดีครับ บ่าวสาราดิโอครับ
สวัสดีครับผมครับผม
ทีมงานยกยอสะดุ้งครับ วันนี้มาสำรวจชมวิถีชนบทเนาะ
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเถียงนาเก่าๆจักสิว่าเถียงนาหรือหยังเถียงเก่าๆอ่ะอยู่กลางภูอ่ะ
ครับ ส่วนที่มานี่มีอย่างเด็ดๆเนี่ยในช่วงนี้นี่
ช่วงนี้เด็ดๆก็มีแมงกินนูนเดี๋ยว
ในกีนูนเนาะ
เออไต่แมงกินนูนที่เห็นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เราพวกนอกวายผักหวานป่าเนี่ยมีบ่
โอ้หน่อหวายของหวานป่านี่บ่ต้องห่วงครับแถวนี้
หลายเพียบเนาะ
เพียบครับ
มีทั้งของปลูกทั้งของเกิดขึ้นธรรมชาติครับ มาถึกดงมันแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจแล้วก็เบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเก็บผักหวานเก็บผักมากินกับอาหารที่เฮาเตรียมมามื้อนี้ครับ บรรยากาศครับส่วนของพี่จ้อยครับบ้านนาทุ่งมั่งอันนี้คือไอ้เครื่องสูบน้ำบาดาลครับใช้พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ครับเอาไว้ใช้ในสวนครับพี่น้องนี่ โคตรผักโคตรมีนะครับ อ่าพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับตอนนี้ครับเจ้าของสวนเพิ่นมาหาแล้วครับพี่น้องผมมาได้เพิ่นนะนะ
มะเกลือลูกน้อง
<laughs> มากินข้าวปลาในเพิ่นครับ
มะเกลือลูกน้อง
เขามาคือลูกน้อง
อันนี้ข้าวมันคือน้องมั้งครับ
ครับผม
เอ้าผมเราเข้าใจว่าเอาไม่ผมกินนะบ่แม่นเนาะ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นลูกน้องสมุนครับเฝ้าสวนครับนี่
สมุนสมุน
ต้องดูแลเพิ่นพิเศษด้วยครับสั้นเพิ่นเครียดนะครับ เพิ่นจะหนีป้านะ
กำลังมามีตัวหนึงโทษท้องไข่
กำลังมาเนาะครับเนาะ เลี้ยงจะตัวนี่ครับ
ธรรมดาหมาตัวเองมีตัวเดียวแต่ที่เหลือหมาชาวบ้าน
โอ้ยมันยันผมตัวนี้ ครับ มาพานนี่เนาะเป็นกันเนาะ ปลูกผักที่เกษตรครับอยู่แบบพอเพียงครับนี่สวรรค์ชาวนานี่ครับกกกุ้งนี่เนาะแม่บ่แม่บ่ครับ
กุ๊กกุงครับตัวนี้
นี่ครับต้นกุ้งครับนี่
กุ๊กตัวนี้ก็ซาก
กกกุ้งกกซาดครับบัดยามฝนนี่เพิ่งเอารถป่าเฮ็ดอยู่นี่ครับนี่
ของกันครับ
เฮ็ดพึ่งเฮ็ดละโง่ครับ พี่ครับอันนี้ปลูกผักหยังนี่ครับนี่
สมปีครับ
สมปีเนาะครับเนาะนี่ต้น ผักซีมะเขือแล้วก็พวกมะเขือเทศแล้วก็มีผักขมครับเพิ่นปลูกไว้กินครับนี่นึ่งกินลวกกินแซ่บมะเขือกับตำป่นตำเจียวคักครับนี่ครับ
มะเขือ
นี่พี่น้องครับเดี๋ยวเราใช้รถคันนี้ครับนี่มาสำรวจแล้วก็ป่าบ่ได้ครับเพราะว่า สวนของพี่จ้อยครับนี่มีเกือบร้อยไร่ครับพี่น้อง ย่างนี่คือซิบอ้อมมันนะครับต้องใช้มอเตอร์ไซค์ในการเลาะครับ <laughs>
เอาหลานเลย ลุยอย่างเดียว เดี๋ยวพาไปเก็บผักหวานครับพาบ่าวภูมิใจไปเก็บผักหวาน ภูมิใจสนใจ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพอแล้วครับ พี่ครับไซส์กบผักหวานนะนะ
พี่ เออ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่
เริ่มแก่แล้วเริ่มแก่แล้ว
เห็นแล้วครับต้นผักหวานครับนี่ นี่ อันนี้ปลูกบนคารุธรรมชาตินี่ครับ
ปลูก
ปลูกนะครับเนาะจักปีครับประมาณนี้
ตัวนี้นี่น่าประมาณสามสี่ปี
ครับประมาณสามสี่ปีครับนี่กำลัง กำลังงามกำลังแตกยอดนะครับนี่เด็ดใส่หม้อแกงกันเลยครับนี่ ผักหวานป่า
คือเราเคยบอกผมฟังว่ามันจะมีทั้งของปลูกและของบ่ปลูกที่มันรวมกันอยู่นี่
ครับ นี่พี่น้องครับนี่ ซิมเลยครับ
ชาติก็มี
อันนี้แค่เริ่มต้นครับ เดี๋ยวสวนใหญ่สิมีอีกครับ
ผักหวานนี่ถ้ากินสดๆนี่ครับมันจะมันครับ ถ้ากินหลายมันจะเลี่ยน ใส่หม้อแกงดีสุดครับแซ่บ พี่จ้อยครับ ส่วนพี่จ้อยนี่ครับในช่วงยามร้อนนี่ของป่าธรรมชาตินี้ พี่จ้อยปลูกอย่างนี้ครับ
ช่วงฤดูร้อนบ่ครับยามร้อนนี่เลี้ยงควายอย่างเดียวครับ
ครับ เลี้ยงควายเนาะ
แม่นแล้วก็มีผักสวนผักนั่นละ
ครับ ส่วนผักกะเพรา
หักหักงาสิหักโอ
โถนาพี่น้องครับ
้ย ลิงคักๆตัวนี้
ลิงครับพี่น้องครับดื้อขนาดนั้นเอาแล้วครับเห็น
บ่แม่นหยังดอกเหลือใจครับ
ผักหวานป่าไว้แล้วครับขึ้นแล้วครับพี่น้อง
เหลือใจครับผักหวานเพิ่น
นี่เบ้าหน้านี่ผักหวานป่านี่ ยอดก็กินได้ดอก
งามันสิหัก
ครับผม
มันก็กินคักนี่มากมันนะแซ่บได้
เจ้าของเพิ่น กินได้บ่ดอกมันกินได้บ่
ได้ครับได้
เอาเหรอ
ดอกมันจะแก่แน่แล้วตัวนี้
แม่นบ่
ขม ขมมันแก่แล้ว
ต้องแกงต้องแกง ลงมาลงมาเดี๋ยวสิหาบันไดให้โอ้ย
โอ้ เจ้าเจ้ามาใกล้ๆเบิ่งเจ้าของกันเจ้า
หลาย
เจ้าของย่านย่านผักหวานหักครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หลาย มันมีหลายกกอยู่ต่ำๆมัน
บันไดก็บ่เห็นเนาะก็
นี่
ละขึ้น
ขึ้นรถแล้ว
นี่พี่น้องครับไอ้จ้อยครับลาวบริยานไอ้เบ้าหน้าตกได้ยานกบไม่ฮักครับพี่น้องครับเสียดายนะครับ
จะได้ก็บอกหวาน
กว่าสิปลูกได้ปานนี้เนาะ
พี่น้องครับ เออแม่น
โอ้ย
บ่แม่นเห็นบ่าวภูมิใจเพิ่นมักหลายก็เลยเก็บให้เพิ่นนะครับ
เออ
ครับผม โอ้พี่น้องครับนี่ ควายครับพี่น้องนี่ คอควายกันนี่ครับไปเบิ่งกันเนาะนี่
แล้วหลานเก็บไปวัด
นี่ครับควายครับนี่โอ้พี่น้องครับนี่ ควายครับเขามันงามนะไหมนี่ นี่ครับ ควายแม่ลูกอ่อนครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับอันนี้เป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆกับเทือกเขาภูพานครับอยู่ในเขตอำเภอนาเกครับปลูกผักปลูกหมี่ปลูก ผลไม้เอาไว้กินครับนี่ อยู่แบบพอเพียงครับ หน่อไม้ก็มีครับนี่ยามฝนได้กินแท้ๆหน่อไม้อันนี้เจ้าก็มาอย่างบุจักนี่ครับ มะม่วงครับอันนี้
ให้คนได้เบิ่ง
น่าจะเป็นมะม่วงโซครับตัวนี้นะนี่
ผมก็มัก
นะครับ
ชีวิต
หมากใหญ่ครับพี่น้อง
อยู่ในเมืองก็อยู่ อยากอยู่สงบแบบเงียบๆคนเดียวก็มาอยู่แบบนี้ครับอยู่ในป่าในดง
อยู่แบบโง่ๆ
อยู่แบบโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรพี่น้องเอ้ยนี่
ไม่ต้องคิดอะไร
นี่ครับ
เอ้าเก็บเกลี้ยงเลยเหรอ
อยู่แบบโง่ๆ
เกลี้ยงแล้วครับ
เก็บเลย
อ๋อ
นี่
ของปีนี้นี่ยอดเดี๋ยวมันก็ออก
บ่าวนาย
อ๋อ
บ่าวนายผมจะบอกนี่
ครับผม
อืม
ผักหวานป่านี่ แห้งเด็ดนี่แห้งแตก
เด็ดตั้งแต่
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าจะตัดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แซ่บปานใด
อืมกินลองเบิ่ง
อืม
ขี้เขียวคือนั่นระบาดเนี่ยแมงกินูน
อืมบ่ง อืมอู้ มันมันมัน
เอานี่ซิบๆนี่ พี่น้องนี่ เก็บจนเหี้ยพี่น้องเอ้ยปลาดอกบ้งกิน
ถ้าเกิดเด็ดเอาแน่นี่เด็ดแน่นี่มันจะบ่แตกลงลีออกเลยนี่
อ๋อบิเลยบ่
แม่นถ้าเกิดเขาหักแน่เนี่ย
บ่แตก
มันสิบ่แตกอีกในตาเนี่ยถ้าเกิดเขานั่นโอ้
พี่คือหู
เรียวเลยเนาะ
ยก็เคยเอ็ดมาแล้วโอ้ยภูมิปัญญาตัว
โอ้แสดงว่านี่วิธีการเก็บผักหวานป่าเนี่ยเขาต้องเก็บเป็นเนาะครับเนาะ
แม่น
คือพี่เขาต้องเรียกเลยแต่ซี่เลยบ่นี่โอ้ถ้าเด็ดมันจะบ่แตกเนาะ
แม่น เด็ดเนี่ยบ่แตก
นี่
ออกโลด บ่ต้องย่าน
โทษนะครับ อันนี้เป็นต้นผักหวานปลูกเอาครับพี่น้องนี่
เสียงก่อนต้นเดือนเก็บต้นกิน
อันนี้ก็แม่นครับนี่นี่ครับวิธีการเก็บผักหวานป่าครับนี่เพิ่นจะบ่เด็ดเลยครับเพิ่นจะลีเอาเลยครับนี่ลีเอาจังซี่นะนี่ ให้มันแตกครับพี่น้องนี่ นี่
แตกทำไม เราเคยกินแล้ว
กินเลยแล้วนี่ครับพี่น้องนี่
รอบสองรอบสามรอบแล้ว
คันเฮาคันเฮาตัดจังซี่ได้บ่ครับ
นี่ครับผมกินประมาณห้าหกก้านเริ่มเลี่ยนละมันมันโพด
บ่อืม
ต้องมีน้ำมาตัดพวกบางเพชรหรือว่าน้ำต้มหรือว่าพวกอย่างอื่นมาใส่นะเนี่ยแซ่บ
ผักหวานนี่เหรอ
แม่นถ้ากินแบบโดดๆนี่มันเลี่ยน
อืม
เอามันไหม
อันนี้เป็นยังครับอันนี้
มันมือเสือ
มันมือเสือ
มันม่วงนะ
ฟ้าถูกพี่น้องครับมีทุกอย่างเนาะส่วนเจ้าเนาะ
เงานี่น่าจะบ่ต่ำกว่าห้าสิบ ห้าสิบโล
นี่ครับพี่น้องครับมันมือเสือครับนี่
สองรอบก่อนเอาไปแล้วเงาหนึ่งอยู่หั่น
มันมือเสือครับ เอาแม่เจ้าก้นแม่เจ้า
อู้ยคันกลขึ้นนี่มันสิกินเบิดเฮือน
กินเพื่อน
เราบอกว่าเจ้าเราบอกว่าเจ้านี่ก้นนะอยู่แต่ว่าเจ้าต้องกินให้หมด
เบิดเฮือนก็บ่เบิด ถูก
ใช่แล้ว บ่แม่น
อ๋อ ว่าภูมิใจ นี่แหละธรรมชาติสร้าง
ไม่ยังไม่ยัง
เพิ่งใหญ่ครับผู้อุ้ยน้ำผึ้งคือสิหลายครับเอาแม่นสิได้สิบ เก้าขวดบ่ว่าภูมิใจเอ้ย
พี่น้องครับคุณนะครับสูงๆครับ หั่งเพิ่งหลวงครับใหญ่ขนาดพี่น้องเลย
ครับเออไปนะ
แนวกินเที่ยงมาเลยครับนี่มีที่เราแซ่บๆครับ กระเป๋านายครับพี่น้องสาลาดิโอครับ ซอยจุพี่น้องนี่ซอยจุแล้วก็มีลาบซุกลาบดิบแล้วก็ต้มขมแซ่บพี่น้องนี่ เมนูเด็ดครับอยู่กลางป่าครับ มาหาผักหวานป่าเมื่อแกงเสร็จครับแต่ว่า กินกับลาบกับก้อยซะก่อนครับนี่ผักหวานป่าดิบมาเมื่อกี้ครับพี่น้องนี่นี่ สุดยอดเลยครับนี่ กินแบบสดๆเลยครับ อันนี้แมงจีนูนครับนี่แมงจีนูนหรือว่าแมงขนุนครับนี่ นี่ครับคั่วทอดมาพร้อมครับน้องนี่ข้างขนาดนี้ทั้งแมงจีนูนทั้งจักจั่นแล้วก็แมงจีซอนครับ คั่วมาน้ำเดียวเลยครับมาได้ครับมากินข้าวเที่ยงกันครับ เจียวขมครับเจียวเพียนี่ สุดยอดของความแซ่บครับ
ถ้ากินตามฤดูกาลก้อยนี่มันกินตลอดเลยแล้ว
ผมขอซิมก้อยซะก่อนครับ
แมงนี่คันบ่แม่นหน้านี้บ่ได้กินเลย
อืม ก้อยขมแซ่บเลย ผักติ้วพี่น้อง สุดยอด อืมสุดยอด เดี๋ยวซิมซิมซอยจุครับนี่ นี่พี่น้องครับ ผักหวานป่าครับ
อืม
อืมตับหวานชิ้นหวาน
กินดีกว่า
นี่นี่
นี่ผมก็กินแนวนี้ แล้วก็
สุดยอดครับพี่น้องครับของความแซ่บเลยนี่
อืม
อันนี้เลยลาบซุกครับนี่ นี่ครับตับหวานครับ
นั่นแหละ
ถ้าเราวัดอยู่วัดเข้ามา
นี่ สุดยอดครับนี่ กองร้อนมาแล้วกองร้อนพี่น้องปุ่นนะกองร้อนครับ
อืม นี่แต่ประกองร้อนไป เขาเขาเสีย
เกือบไปถึงเขา
อืม
ครับนี่คือบรรยากาศครับกินข้าวป่าที่บ้านสวนพี่จ้อยครับ นี่ครับลาบก้อยซอสแซ่บผักหวานป่าผักติ้วครับเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกับทีมงานครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับฝากติดตามช่องสาราดิโอด้วยครับเด้อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบายพี่น้อง
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับ